สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Goverment มารุอิ นะครับอัดลมสปริงขึ้นลำยิงเทียนัดช่องคัดปอกเปิดนกง้างได้หลังอ่อนทำงาน safe ทำงาน มามาดูยิงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอธิบายอะไรลึกๆกันนะครับ มาดูกันว่าได้ไหม โอเค เป็นไงบ้างกับเจ้าตัวมารุอิ โพหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอัดลมสปริงนะครับนะ มาดูกันมาดูกัน วันนี้ที่ยิงให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรลึกกว่านี้ไงก็เลยอ่ามาถ่ายตอนยิงให้ดูก่อนชัดๆนะครับ มาดูกันมาดูกัน นะครับ หลังๆนี่ช่วงนี้บังเอิญมีมารุอิเข้ามาพอสมควรแต่ผมขอทำแค่ตัวอัดลมสปริงนะ ตัวอื่นผมให้เพื่อนพ่อค้าท่านอื่นเขาได้ทำบ้างเนาะนะไป ทำหมดเดี๋ยวเขาด่าเอา มามาดูกัน มาดูกันครับกับเจ้าตัว โค้หนึ่งเก้าหนึ่ง Goverment นะครับอัดลมสปริงนะครับแพ็กเกจอย่างที่เห็นโอเคไหมนะครับ ชิ้นงานสวยงามนะครับกล่องกล่องแพ็กเกจค่อนข้างสวยงามอย่างว่าครับงานญี่ปุ่นนะครับมารุอิเป็นญี่ปุ่นชื่อเต็มคือโตเกียวมารุอินะครับ งานญี่ปุ่น ไปกล่องมาก็เจอคู่มือปืน magazine แล้วก็ ลูกกระสุนทดสอบนะครับ มาดูกันนะครับ เออ บอกไว้นิดนึง ลูกกระสุนทดสอบเขา อย่างดีเลย ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับนะยิงดีมาก มาดูกันครับกับเจ้าตัว หนึ่งเก้าหนึ่ง ชิ้นงานเป็นยังไงบ้างโครงสร้างเป็นพลาสติกทั้งตัวก็จริงนะครับแต่ว่า คุณดูเลยดีรายละเอียดเขาเขาเก็บรายละเอียดดีมากนะครับ บอกเลยว่า คนที่จะสะสมนะครับในราคาขนาดนี้พันกว่าบาทกลางๆ เก็บได้นะครับนกง้างได้โอเคไหมหลังอ่อนทำงานนะครับถ้าไม่ไม่กำหลังอ่อนไม่ลั่นนะครับนะ safe ทำงานได้จริงนะครับเดี๋ยว มือข้างนี้นิ้วชี้ผมมีปัญหานิดหน่อยละ โอเคนะครับเห็นไหมหลังอ่อนทำงานลั่นไม่ได้ safe ทำงานได้โอเคไหมช่องคัดปลอกเปิดเดี๋ยว magazine ออกก่อน ช่องคัดปลอกเปิดโอเคป่ะเห็นไหมช่องคัดปลอกเปิดนกง้างโอเคไหม โอเค ชิ้นงานโอเคครับงานสวยนะครับอ่ามีคนถามว่า แล้ว จีนมีตัวไหนที่โคลนนิ่งมานะครับแต่บอกเลยว่า มันมันโคลนนิ่งมานานแล้วระบบเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับเจ้าตัวนี้ครับโคลนนิ่งมารุอิมานะครับเวลหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับนานละนะครับแต่ว่าพอมาเทียบเทียบชิ้นงานกันนะครับบอกเลยว่า เห็นแล้วแบบ <sighs> นะ จีนก๊อปปี้มาก็จริงนะครับโครงสร้างเป็นโลหะของจีนนะโครงสร้างเป็นโลหะของมารุอิโครงสร้างเป็นพลาสติกก็จริงแต่มารุอิค่อนข้างทนนะครับโอเคไหมชิ้นงานต่างกันพอสมควรไม่พอสมควรต่างกันมากนะครับนะมารุอิเขาจะจะงานเนียนนะครับจีนเขาก็เอาพอเล่นได้นะครับถอดได้เหมือนกันนะครับอะไรหลายชิ้นสลับกันได้เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่นะครับ มีคนบอกว่าไหนๆพี่บอยจะรีวิวแล้วนะครับช่วยถอดให้ดูหน่อยโอเคมาถอดให้ดูนะครับเจ้าตัวมารุอินะครับวิธีถอดหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งธรรมดาทั่วไปนะครับก่อนอื่นขึ้นสไลด์ก่อนนะครับปึ๊บตัวนี้ลูกโหมดสไลด์ไม่แขวนนะบอกก่อนนะ ปึ๊บแล้วเลื่อนเลื่อนคันแขวนสไลด์เห็นไหมมันจะมีบากคันแขวนสไลด์ตรงนี้นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นบากหลังนะครับบากหลังคันแขวนสไลด์ตรงนี้เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งธรรมดาทั่วไปเห็นไหม บากนี้ จะชัดนะมันมีบากหน้ากับบากหลังนะเลื่อนไอตัวเนี่ย ติ่งคันแขวนสไลด์ก็อันนี้ให้มาตรงกับบากหลังนะครับจากนั้นคุณเห็นปุ่มตรงนี้ไหม ปุ่มนี้กดข้างนี้นะครับมามาดูกันเดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าเวลาทำให้คนอื่นดูนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยโอเคไหมกดปุ๊บเห็นไหมมันจะเริ่มดึงออกได้นะครับเพราะบากอันนี้มันจะเป็นบากที่ใช้สำหรับดึงออกโอเคป่ะ ดึงปึ๊บนะครับจากนั้นนะครับจับไว้อย่างนี้นะครับจับไว้ เอามือจับไว้อย่างนี้นะเลื่อนกลับมาให้ให้ตรงให้ตรงก่อนนะครับนะสุดอย่างนี้นะจับไว้นะครับลั่นไกทิ้งนะครับ โอเคแล้วคุณก็จะดึงเจ้าตัวนี้ออกมาได้นะครับโอเคไหม นะ ชิ้นงานนี่เป็นพลาสติกทั้งตัวก็จริงแต่พลาสติกของมารุอิเขาเป็นพลาสติกค่อนข้างเหนียวโอเคป่ะ นะพลาสติกเหนียวแล้วเขาทำความแรงออกมา ซึ่งมา support กับเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งความแรงเขาอยู่ที่อ่าอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสิบฟุตต่อวินาทีโอเคไหมนะครับหลังจากถอดชิ้นนี้ออกมาได้ชิ้นไหนถอดได้อีกนะครับเลื่อน นี่นะครับนี่นะ ชุดสไลด์นะเลื่อนเจ้าตัวนี้ไปข้างหน้าอย่างนี้เลื่อน อย่างนี้นะครับจากนั้นคุณก็จะดึงเจ้าตัวชุดนี่จับจับเนี้ยนิ้วชี้จับมือจับนี้ไว้แล้วคุณก็จะเลื่อนไอ้ชุดกระบอกสูบออกมาได้นะครับนิดนึง โอเคไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมามาดูพร้อมๆกันมาดูพร้อมๆกันนะครับ ปึ๊บ นะ แล้วเจ้าตัวหน้าเจ้าตัวหน้าผมยังไม่ไม่ลองถอดเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่น่ามีอะไรนั่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คงถอดได้เหมือนกับ ทั่วไปนะครับนะตรงนี้ บูทลำกล้องถอดไม่ได้เหมือนกับมันบล็อกไว้นะมันบล็อกไว้นะตรงนี้ถอดไม่ได้นะครับมามาดูกัน ชุดลูกสูบเป็นยังไงชุดลูกสูบเป็นพลาสติกครับนะโอเคไหม นะเลื่อนออกมา ปึ๊บ นะแล้วมาดูกับของจีนกันนะครับซึ่งจีนเนี่ยมันก็เหมือนแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับโอเคไหมถอดแม็กออกมานะครับ เลื่อนปึ๊บนะครับติ่งนี้กดกดเหมือนกันเหมือนกันนะครับปึ๊บ นะครับแต่ของจีนจะเป็นซิงค์อลอยนะครับเจ้าตัวนี้ก็นานแล้วถ้าใครเคยอ่านจีนกันที่ผมเคยเคยเขียนถึงเจ้าตัวนี้ไว้ผมทำมันแขวนสไลด์ได้นะครับซึ่งมารุอิเดิมๆมาแขวนสไลด์ไม่ได้นะครับตั้งทิ้งก่อน โอเคไหม เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะ มามาดูกันมาประกอบกับเจ้ามารุอิสอนถอไม่สอนไม่สอนประกอบโดนด่าอีกโอเคมากันนะครับ ประกอบกระบอกสูบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับปึ๊บเจ้าตัวนี้จับดีๆนะตัวนี้จับดีๆนะครับจากนั้นนะครับนี่ เลื่อนเจ้าตัวนี้ลงมา อาเช่นนี้กดนี้กดเห็นไหมกดลงมาปึ๊บนะครับจับ กระบอกสูบใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ใส่ปึ๊บนะครับกดมาลงไป นะครับนะให้มันให้มันถูกทางปึ๊บนะครับ จับไอตัวหลังใส่บล็อกเข้าไปที่ไอตัวล่างดังปล็อกมันไม่ได้ดังปล็อกมัน มันก็จะใส่นี่ปึ๊บ เห็นไหมมันจะอยู่แล้วโอเคไหมจากนั้น ก็เสียบมันเข้าไป เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เสียบดันเข้าไปแล้วก็เสียบแขวนสไลด์คราวนี้ มาซนกันดีกว่า อันนี้ของจีนลายไม่สวย อันนี้มารุอิลายสวย ใส่ด้วยกันได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนาะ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  <laughs> จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ อีอะ เอาให้บากมันตรงกันนะครับเดี๋ยวนะบากไม่ตรงกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับ เออ ข้างหลังเดี๋ยวถอดให้ดูติ่งหลังก่อน ติ่งหลังอย่างนี้นะครับอันนี้อยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่างนะสั้นอยู่ล่างนะครับนะเมื่อกี้ใส่ผิดมาเลยไม่ลงล็อกมัน โอเคไปใหม่ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้นี่ อ่าติ่งยาวอยู่บนติ่งสั้นอยู่ล่างนะครับมา สลับให้กับใส่ของจีนเป็นไงบ้าง ได้ยินเสียงอะไรไหมกรึ๊บได้ยินไหม เอาคันแขวนสไลด์มาอีกมาเพราะว่ารูคันแขวนสไลด์ไม่เท่ากันนะครับ ขอดูเล็งรูนิดนึงนะครับ โอเค เลื่อนเข้ามา ล็อกตึก โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม มาสลับกันได้โอเคป่ะนะ มาเดี๋ยวใส่กลับคืนถอดกลับคืนก่อนปึ๊บ ป่ะ เรามากลับคืนกับมารุอินะครับเดี๋ยวนะ แข็งจัง มา นี่มารุอิท่อนบนมารุอิ ท่อนล่างมารุอิโอเคไหมมากลับเข้าสู่โลกของเจ้านะมารุอิ มารุอิดียังไงอะครับงานเขาสวยเนียนนะครับคนที่อยากสะสมนี่ผมแนะนำเลยว่าสะสมโอเคเลย นะครับนะ เดี๋ยวขอลงเล็งบากก่อนนะครับเหมือนเดิมเล็งให้บากมาตรงกันแล้วกดเข้าไปนะครับนะให้มันคลิกนะครับ โอเคไหม โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับชิ้นงานดีๆอย่างนี้นะครับดีๆอย่างนี้ช่องคัดปอกเปิดงานสวยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยหรือคนที่จะสะสมนะครับพันกว่าบาท เอ่อถ้าเป็นแก๊สก็เตรียมไว้ สองพัน กว่าบาทประมาณนั้นงานจีนนะครับแต่มารุอิพันกว่าบาทนี่ผมว่าโอ้โห น่าเก็บจริงๆโอเคนะขอบคุณทุกท่านรับชมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะผมเป็นพ่อค้าบางคนเขาก็ไม่รู้นะอ่า มีพวกคุณผมถึงอยู่รอดได้โอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะสวัสดีครับ